สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณหาตัวเลขเด่นวิ่งบนและเลขดับกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับเลขเด่นวิ่งบนและเลขดับนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบสี่ สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สูตรแรกกันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูคำนวณหาสูตรกันก่อน ทั้งหมด สิบสี่ สูตรจะมาคำนวณ ทีละสูตรกันนะ อ่ะ มาดูสูตรที่ หนึ่ง กันก่อน นะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้ หลักแสนบวกด้วย หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์บวกสี่ นะครับ ศูนย์บวกสี่ แล้วก็มาบวกด้วยเลขท้ายนะครับ มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือสี่ ศูนย์บวกสี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แล้วก็ไปบวกด้วยหนึ่งก็เป็นเก้า มาดูสูตรที่สองครับ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักสิบ เลขหน้า ครั้งที่สอง เดี๋ยวผมขออนุญาต ย่อลงหน่อยนะ โอเคครับ หลักแสนบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้เจ็ดแปด มาดูสูตรที่สาม หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยล่าง สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสอง สาม สูตรที่สี่ ใช้หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง คือสี่ลบหนึ่งก็เหลือสี่ สามนะครับก็เป็นสี่ สามนะครับ สูตรที่ห้า ใช้หลักหน่วย เลขท้าย ครั้งที่สอง นำห้ามานะแล้วก็ลบด้วยหนึ่งได้ห้า สี่ มาดูสูตรที่หก หลักพัน นะครับหลักพันบน นำหลักพันมาเลยนะหลักพันนะครับก็คือสองนะครับมาบวกด้วยหนึ่งก็ได้สอง สามสำหรับสูตรที่หกสูตรที่เจ็ด หลักสิบละอ่าขออภัยครับหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเจ็ดเอามาบวกด้วยหนึ่งก็เป็นเจ็ด แปด สูตรที่แปด หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่น นะครับศูนย์บวกสามได้สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ได้สาม สี่มาดูสูตรที่เก้า หลักแสนบวกด้วยหลักพันศูนย์บวกสองได้สองบวกหนึ่งได้สอง สาม สูตรที่สิบ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่สอง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ได้หนึ่งศูนย์ สูตรที่สิบหนึ่ง ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบ ล่างสามบวกห้า ได้แปดบวกหนึ่งเป็นแปดเก้าสูตรที่สิบสอง ใช้หลัก สิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สี่บวกสองได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดได้หกเจ็ด สิบสองสูตรแล้วนะครับแล้วก็มาต่อด้วยสูตร เอ บี นะครับก็เป็นสิบสี่สูตรด้วยกันนะมาดูสูตร A สูตรที่สิบสาม ใช้หลักแสนนะบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองอ่าเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์บวกหกได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับเป็นเจ็ด แล้วก็มาดูสูตร B สูตรที่สิบสี่สูตรสุดท้ายครับ เราจะใช้หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สี่บวกสี่ได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แปดเก้าโอเคนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับผมก็จะจด ลงมาในนี้นะแล้วค่อยไปเรียบเรียงใน ตารางเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันชัดเจนนะข้อมูลทุกอย่างจดลงมาในนี้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นสิบ สิบสูตรด้วยกันแล้วก็มาต่อ อีกสี่สูตรนะครับ ตามนี้นะ โอเคครับคราวนี้เราก็มาดูมาจดตัวเลขลงไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูงวดที่แล้วก่อนนะเรา พลาดไปนะครับ เราพลาดไปนะครับงวดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เจ็ดหกหนึ่งนะวันนี้ออกเจ็ดหกหนึ่งงวดที่ผ่านมา เจ็ดหกหนึ่งเลขเด่นเราคือห้านะครับเลขรองคือสี่ สถิตินี่ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับห้ารองสี่ แต่ไม่มาเราพลาดไปนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ พลาดไปนะครับมาดูที่เราสรุปกันนะครับ นะครับ สามตัวนะครับอันนี้คือเด่นนะครับเลขเด่นเรามีแค่สองตัวเองสองชุดเองนะครับศูนย์หกสี่กับหนึ่งหกสี่ อันนี้ก็เป็นรองนะครับอันนี้ห้าเป็นรองเพราะว่าห้ามันเป็น มันเป็นเลขดับนะครับเราก็ให้เขาไปเป็นรองนะสี่เราก็ให้เป็นเด่นนะครับ แต่จริงๆแล้วห้ามันเด่นรองสี่เมื่อเมื่อมันดับก็จะให้มันกลายเป็นรองไปแทนโอเคนะครับ เอามาจับกับเลขกันนะครับอันนี้เลขเด่นเลขรองเลขกันเราก็เอามาจับกับ เลขกันนะครับก็คือจะได้ ศูนย์หกสี่ นะครับแล้วก็หนึ่งหกสี่ ปรากฏว่าเลขรองมันไม่เข้านะครับเราเข้าเฉพาะหนึ่งหกตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ปรากฏว่าเจ็ดมานะครับเจ็ดมาก็ น่าเสียดายนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเจ็ดนี่มาบ่อยมากเลยนะครับทั้งทั้งที่ สถิตินะครับสูตรนะครับมาแค่ นะครับมาสูตรเดียวแท้ๆเลยนะเห็นไหมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ตัวเดียวนะครับมันปรากฏว่างวดนี้มันมันมาเฉยเลยจริงๆมันไม่มานะครับแต่ว่ามันมานะครับเห็นไหมครับเจ็ด มันมีสูตรเดียวนะครับดับก็สองก็ไม่มานะครับ ก็ไม่มาเหมือนเดิมนะ สองกับสามเลขน้อยจริงๆสอง สาม เจ็ดมันไม่มาแต่เจ็ดมันมา ก็กันไว้หน่อยก็ดีนะครับเราก็ต้องตาม ตามกระแสตาม ตามกระแสของแต่ละปีไปนะครับปีนี้มัน เจ็ดมันเข้าบ่อยมากเลยนะครับเราก็กันเอาไว้นะครับต่อไปนี้พยายามเอาเจ็ดกันไว้นะครับเจ็ดกับสองนะครับกันเอาไว้มันก็ดีเหมือนกันนะเอาเข้าไปร่วมกับเลขที่เราคิดได้นะครับอันนี้ผมก็แค่เป็นความคิดส่วนตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวมา มาดูตรง งวดที่จะถึงกันนะครับงวด วันพุธ ที่หนึ่งธันวาคมนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้เลขเด่นอะไรเลขรองอะไรนะครับ ผมได้จดข้อมูลลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วคลิปจะได้ไม่ยาวไปนะครับ มาสักครู่นี้นะผมได้จดตัวเลขลงไปทั้งหมดแล้ว อ่ะเราลองมาไล่กันดูก็ได้นะมาดูก่อนนะครับ เก้าสิบนะครับเก้าสิบไม่มีก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปดูแล้วนะครับผมไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าสิบไม่มีนะครับมันจะเริ่มด้วยศูนย์หนึ่งก่อนเลยนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งมีสูตรเดียวนะครับศูนย์หนึ่งก็เราก็จดไปนะครับ จดไปตามสูตรเลยนะว่ามันได้เลขอะไรบ้าง หนึ่ง สองนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวหนึ่ง สองมีไหมนะก็ ไม่มีนะครับสอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สามมีสามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมก็จดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสอง สาม มาดูสาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง นะครับมีสอง หนึ่ง สองนะก็จดลงไป นะครับหนึ่ง สอง สองสูตรสี่ ห้านะครับสี่ ห้ามีสูตรเดียวนะเห็นไหมครับผมก็จดลงไปนะ สี่ ห้า ห้า หก ไม่มีนะครับผมไล่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมมาทำคร่าวๆให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับหก เจ็ดมีสองนะหก เจ็ดดูที่มีตรงไหนหก เจ็ดมีสอง อ่าหก เจ็ดมีสองสูตรนะครับก็จดลงไปเรียบร้อยหก เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปดมีสองมาดูซิเจ็ด แปด เจ็ด แปด อ่าเจ็ด แปดมีแค่สองสูตรนะก็จดลงไปนะครับ ต่อไปแปด เก้ามีสามสูตรหนึ่ง สอง สามโอเคนะครับข้อมูลทุกอย่างเราก็จดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดมีสิบสี่สูตรด้วยกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆและสมาชิกก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าเลขเด่นที่สุดคือเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ดอกจันสีแดงกันเอาไว้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขเด่นงวดนี้มีสองตัวนะก็คือแปด แล้วก็สาม แล้วเรามาดูเลขรองกันนะครับเลขรองก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เลขรองก็คือเจ็ด นะครับตัวเดียวนะ เก้า สี่ สองอันนี้มีสามสูตรนะครับสรุปแล้วก็คือเด่นสาม แปดรองเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นการหาเลขเด่นเท่านั้นนะเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปสามตัวบนอีกทีหนึ่งนะยังไงก็ขอให้งวดนี้เข้านะเสียดายจริงๆนะครับงวดที่แล้ว ทุกอย่างมันไปลงตัวพอดีกันหมดเลยนะ แต่ว่ามัน สูตร M สูตร L นี่ก็พลาดนะครับ วันนี้จะเข้าหรือเปล่านะเลขดับก็โอเคนะครับ เลขต้องห้ามก็โอเคเลขกันเข้านะครับแต่ว่า เรานำหกกับหนึ่งมาถูกต้องแล้วนะ แต่ว่าสี่ มันไม่มามันกลายเป็นเจ็ด มาดูงวดนี้กันนะว่า จะเข้าหรือไม่เข้านะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆและสมาชิกครับ ก็ พยายามดูหลายๆที่หลายๆตัวอย่างนะว่า เลขเด่นมันใช่ไหมนะครับสามกับแปดเลขรองมันเจ็ดนะครับมันสาม เจ็ด แปดโอกาสที่มันจะมาได้มันเป็นไปได้ไหม นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ